ก่อนอื่นก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี มิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งครั้งนี้นั้นผมก็อยู่ในเกม Seven Knights สอง กันอีกแล้วสำหรับในครั้งนี้นั้นผมก็จะมาพูดถึงการตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผม และวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอสั้นๆครับผม พูดถึงการตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงใน Seven Knights สอง กันนั่นเอง ก่อนจะไปดูการตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงนั้นเรามาพูดถึงระดับของสัตว์เลี้ยงกันก่อนดีกว่า นี่เข้ามาดูตรงนี้เลยสำหรับสัตว์เลี้ยงนั้นก็แบ่งเป็นใหญ่ๆอยู่ทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันครับผม มาดูตรงนี้เลยคำว่าทั้งหมด กดขึ้นมาเลยคุณก็จะเห็นกับระดับที่หนึ่งนั่นคือระดับทั่วไปครับผมคือสัตว์เลี้ยงระดับขอบขาว พื้นขาวไม่มีอะไรเลยครับผม และต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับสูง ซึ่งเป็นระดับพื้นเขียวของเรานั่นเองครับผม อันต่อมาก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับหายาก ซึ่งไอ้เจ้าสัตว์เลี้ยงระดับหายากเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองขั้นด้วยกันนะ ก็คือขั้นหายากบวกครับผมนี่สี่ตัวนี้เลยเป็นหายากบวก แยกกันง่ายๆเลยก็คือระดับหายากปกติเนี่ยจะเป็นพื้นหลังสีฟ้าเฉยๆไม่มีอะไรครับผม แต่ถ้าเป็นระดับหายากบวกเนี่ยพื้นหลังจะแบบมีอะไรแต่งแต้มเพิ่มเข้ามานิดหน่อยจะมีแบบสีเขียวมีผีทรงผีเสื้ออะไรอะครับ ก็แยกกันได้ง่ายๆสำหรับหายากบวกแล้วก็หายากปกตินะ และต่อไปก็จะเป็นระดับตำนาน ซึ่งระดับตำนานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองระดับเช่นเคยเหมือนระดับหายากนะ ก็จะเป็นระดับตำนานปกติและก็ระดับตำนานบวกครับผมนี่ตำนานบวก เจ้านกอ้วนรีเชล ผมยังไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงตำนานบวกเลยนะ พูดแล้วมันก็เศร้าใจครับผม แต่ผมคิดว่ามันต้องมีสักวันแหละครับผมที่ผมจะได้ครอบครอง สัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกอะนะ และระดับสุดท้ายก็เป็นระดับที่มีมาแค่ชื่อครับผม แต่ไม่มีตัวสัตว์เลี้ยงมาให้ดู นั่นก็คือระดับเทพเจ้า นั่นเองครับผม ชื่อมาแล้ว แล้วตัวจะไม่มาได้ยังไง ในเมื่อชื่อมาแล้วผมคิดว่าในอนาคตจะต้องมีการอัปเดตสัตว์เลี้ยงระดับเทพเจ้าเข้ามาอย่างแน่นอน แน่แท้ แน่แน่วครับผมและก็แน่จริงๆนะ <laughs> ตัวละครระดับเทพก็มีแล้ว แล้วสัตว์เลี้ยงระดับเทพอ่ะมันจะไม่มีได้ยังไงครับผม มาผมมาเราพูดถึงระดับสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วเรามาเข้าเรื่องที่เราจะพูดกันเลยกว่านั่นคือการตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงสำหรับการตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงนั้นก็จะสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ในหลากหลายวิธีครับผมหนึ่งเลยนะครับผมกดมาที่ตรงนี้รูปสี่เหลี่ยมทางด้านมุมซ้ายบนเพื่อเปิดหน้าเมนูขึ้นมาครับผมนี่เลยเปิดหน้าเมนูขึ้นมาแล้ว คุณก็กดเข้าไปที่สัตว์เลี้ยง แล้วกดที่ตั้งค่าตรงนี้ได้เลยครับผมตรงที่มุมขวาบนที่จะมีคำว่าตั้งค่าสัตว์เลี้ยงอยู่ หรือไม่ก็เข้ามาตรงนี้ครับผมที่จัดทีม แล้วกดเข้าไปที่สัตว์เลี้ยง แล้วกดที่รูปใบหน้าสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการที่จะจัดครับผม กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีเครื่องหมายแว่นขยายขึ้นมาให้เรากดเข้าไปเลยครับผมมับก็ให้ แล้วก็จะมากดตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงที่ตรงนี้ได้เช่นกันครับผม หรือคุณจะเข้าไปตั้งค่าใน arena เลยก็ได้นะ กดเข้าไปที่ arena ครับผม แล้วกดเข้าไปที่เตรียมสงครามทั่วไป และกดเข้าไปที่จัดทีมครับผม กดโหมดปรับแต่ง แล้วกดที่ตั้งค่าสกิลตรงนี้ได้เลยครับผมนี่ตั้งค่าสกิล และนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมพอจะนึกได้เกี่ยวกับการเข้าไปสู่หน้าตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงครับผม ในเมื่อเราเข้าไปสู่หน้าตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงได้แล้วนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าการตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงนั้นมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ผมจะบอกแค่เทคนิคที่ผมรู้มาแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวหรอกในการตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยง มันอยู่ที่ว่าคุณใช้ทีมอะไรและคุณมีสัตว์เลี้ยงแบบไหน คุณต้องดูให้ดีก่อนว่าสัตว์เลี้ยงที่คุณจะใช้นั้นมันมีสกิลอะไรบ้าง แล้วก็ทีมที่คุณใช้อยู่นั้นมันคือทีมอะไรและในทีมนั้นมันมีสกิลอะไรบ้างครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เขานิยมใช้กันก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับตำนานขึ้นไปนะ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่จริงๆและไม่มีสัตว์เลี้ยงระดับตำนานนี่ก็ให้ใช้สัตว์เลี้ยงระดับหายากแก้ขัดไปก่อนได้ครับผมไม่เป็นไรสำหรับสัตว์เลี้ยงที่เราสามารถตั้งค่าสกิลได้นั้นก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนั่นคือสัตว์เลี้ยงที่มีสกิล active แค่สกิลเดียวกับสัตว์เลี้ยงที่มีสกิล active อยู่สองสกิลเช่นคารินตัวนี้ครับผมสัตว์เลี้ยงคารินตัวเนี้ยมีสกิล active อยู่แค่สกิลเดียวแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีสกิล active สองสกิลก็ยกตัวอย่างเช่นเดโลนตัวนี้ครับผมนี่อัศวินแห่งการทำลายล้างเดโลนครับผมมีสกิล active อยู่สองสกิลด้วยกันส่วนสัตว์เลี้ยงที่เป็นระดับตำนานบวกกันนะจะมีสกิล active อยู่สองสกิลทุกตัวเลยครับผมมาเราไปเลื่อนดูอ่ะตำนานบวกผมยังไม่มีนี่หว่ากดตรงนี้ดีกว่า ตำนานไปเลยแล้วก็นี่ครับผมตำนานบวกนี่ก็จะมีสกิล active อยู่สองสกิลทุกตัวเลยนะแล้วก็สกิลที่สองของแต่ละตัวนะก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเลยถ้าเป็นตัวตำนานปกติที่ไม่บวกนะสกิลที่สองจะค่อนข้างเหมือนกันนะคือลด cooldown ครับผมจะมีไม่กี่ตัวหรอกที่จะเป็นสกิลแบบแนวอื่นที่ไม่ใช่ลด cooldown นะจะมีที่ผมมีอยู่ก็แค่ตัวเดียวผมนี่จะเป็นตัวของอเดลที่ไม่ใช่ลด cooldown แต่เป็นการเพิ่มอัตราการบล็อกแทนครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับสกิลของสัตว์เลี้ยงนะก็ไปดูกันเอาเองว่าคุณมีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วก็สกิลของสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นเป็นแบบไหนอ่ะสมมติยกตัวอย่างการตั้งค่าสกิลมาสักหนึ่งอันก็แล้วกันสมมติผมเล่นทีมถึกแล้วผมใช้สัตว์เลี้ยงเป็นคารินตัวนี้ผมจะเข้าไปตั้งค่าสกิลนะครับผมนั่นก็คือผมเล่นทีมถึกตัวละครในทีมของผมถึกอยู่แล้วไงผมก็สามารถลดไอเกจหลอดเลือดเนี่ยให้ต่ำกว่าห้าสิบได้เพราะว่าผมมั่นใจไงว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะจะฮิวทันก่อนที่ตัวละครทีมถึกของผมอ่ะจะตายแต่ถ้าเล่นไปทีม speed ผมก็จะปรับเกจของเลือดให้เพิ่มสูงขึ้นครับผมเพิ่มมาสักมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมจะได้ฮิวเลือดทันก่อนที่ตัวละครของเราจะตายยกตี้สมมุติว่าถ้า speed ของเราแพ้ speed ของทีมฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามได้เปิดก่อนปุ๊บถ้าเราตั้งไว้ต่ำๆอย่างเงี้ยกลัวสัตว์เลี้ยงจะฮิวไม่ทันครับผมและทีมของเราเนี่ยก็จะตุยไปก่อนนะนะแต่ถ้าใส่ประดับอมตะให้ทุกตัวในทีมแล้วก็ตั้งไว้ต่ำๆก็ได้ครับผมไม่เป็นไรเพราะว่ายังไงเราก็มีอมตะไว้กันเหนียวไงล่ะและถ้าคุณใส่ประดับอมตะไว้ก็มีอีกกรณีหนึ่งครับผม นั่นก็คือคุณใส่ประดับอมตะให้กับทุกตัวในทีมแล้ว คุณก็ยังใช้เป็นสัตว์เลี้ยงที่มี skill เพิ่มเลือดพร้อมพ่วงมาด้วยกับอมตะอย่างเช่น เจ้าตัวนี้ครับผมเจ้ารูดี้ตัวเนี้ยเจ้ารูดี้ผู้พิทักษ์ที่สมบูรณ์แบบตัวนี้ครับผม skill active ของเจ้ารูดี้ตัวนี้นั้นจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ของพันธมิตรทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก เก้าพัน แล้วก็พ่วงด้วยต้านทานความเสียหายให้แก่พันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลา สี่ วิครับผม ในเมื่อคุณใส่เซตอมตะให้กับอัศวินในทีมทุกตัวแล้วนะ แล้วเจ้านี่มันมีต้านทานความเสียหายให้แก่พันธมิตรทั้งหมดในทีมนั่นก็คือเป็นอมตะนั่นแหละ สี่ วิ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ควรจะให้เอฟเฟกต์ skill เพิ่มเลือดของสัตว์เลี้ยงอันเนี้ยไปทับกับเอฟเฟกต์ skill ประดับอมตะของเราเราจึงจะตั้งเจ้าหลอดเลือดตัวนี้ให้สูงสูงไว้หน่อยหนึ่งครับผม เพราะว่าเราจะได้มีอมตะสองรอบยังไงล่ะ นั่นก็คืออมตะจากเอฟเฟกต์ skill เพิ่มเลือดสัตว์เลี้ยง และก็อมตะจากประดับเซตอมตะของเราที่ใส่ไว้ให้กับอัศวินในทีมทุกตัว และนี่คือ trick ง่ายๆที่ผมพอจะรู้ในการตั้งค่า skill ของสัตว์เลี้ยงนะ ขอบอกเลยนะว่ามันไม่มีอะไรตายตัวหรอก เพราะผมไม่มีสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกด้วยและสัตว์เลี้ยงระดับตำนานบวกนี้ก็มี skill ค่อนข้างจะหลากหลายและเล่นได้มากกว่านี้ครับผม เอาเป็นว่าฟังไว้เป็นแนวทางก็พอนะอย่าไปใส่ใจอะไรมาก ประเด็นมันก็คือคุณต้องดูด้วยว่าคุณใช้ทีมอะไรอยู่และทีมของคุณมีอะไรบ้างและสัตว์เลี้ยงของคุณนั้นมี skill อะไร และนี่คือการตั้งค่าสัตว์เลี้ยงแบบง่ายๆในฉบับของผมนะ และต่อไปเราไปดูข้อควรระวังกันบ้างดีกว่า ข้อควรระวังอย่างที่หนึ่งก็คือไอการตั้งค่า skill อัตโนมัติของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะในคอนเทนต์ พี วี พี เท่านั้นครับผม อย่างเช่นใน arena สงคราม tag team หรือ guild war แต่สำหรับในโหมดอื่นๆ พวกโหมด พี วี อี ต่างๆ เช่นฟาร์มใน dungeon พัฒนา raid boss หรือว่าหอคอยอันเนี้ยคุณก็ต้องกดเองเหมือนเดิมนะ มาดูตัวอย่างกันสักหน่อยดีกว่า เราก็จะไปทำให้ดูนะ ก็กดเข้าไปที่พัฒนาก่อนเลยแล้วกันนี่ เข้ามาตรงนี้ครับผมนี่ แล้วก็ไปที่ อ่า ไปที่จัดทีมเลยแล้วกัน เอาออกไปให้หมดครับผม ออกไปให้หมด นี่ ออกไปให้หมด ออกไปก่อน เหลือไว้แค่ตัวเดียว <laughs> เพื่อจะได้เห็นชัดๆว่าการตั้งค่า skill สัตว์เลี้ยงมาใช้ในโหมดอื่นที่เป็นโหมด พี วี อี อ่ะ มันจะได้เรื่องสัตว์เลี้ยงจะใช้ skill auto หรือเปล่า มาครับผม นี่กดที่ตั้งค่าก็ตั้งค่าไว้ประมาณนี้เรียบร้อยบันทึกครับผม บันทึกแล้วก็กดเข้าไปดวลกันเลย นี่ครับผมดวลไปอย่างเน้นๆ มาครับผมกดให้ดูเป็นขวัญตาขวัญยาย ลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไง มาแล้ว จังหวะนี้เลือดลดไปแล้วครับผม เลือดลดไปแล้ว เลือดลดไปแล้ว ยังไงครับผม ยังไม่ใช้ skill อีก ยังไม่ใช้ skill สัตว์เลี้ยงอีก จะตายยังไงก็ไม่ยอมใช้ ก็ดูกันเอา บอกได้คำเดียวเลยว่าสำหรับการตั้งค่า skill สัตว์เลี้ยงไม่มีผลณที่ตรงนี้แต่อย่างใด มันมีผลแค่ในคอนเทนต์ พี วี พี เท่านั้น ในระบบ พี วี อี นั้นไร้ประโยชน์ เรียกได้ว่าหนังหมาเลยทีเดียวครับผม ยังไงครับผมคิดของผมก็ยังคงดื้อดึงไม่ยอมตาย ก็ต้องมากดเองเหมือนเดิมเนี่ย นี่กดครับผมลด cooldown skill ไปแล้วกดเฮีย ตาย หนังหมาจริงๆ <laughs> <laughs> ดูคิดผมดิ ตายอย่างทุเรศอ่ะ คิดตำนานโบกนั่นน่ะ เห็นแล้วก็สมเพชจริงๆ เราไปดูข้อควรระวังอันที่สองกันดีกว่า อย่างที่สองนั่นก็คือการลิงก์ของระบบการตั้งค่าสกิลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ทำให้ดูจะง่ายกว่าครับผมนี่ สมมติผมตั้งค่าเจ้าสัตว์เลี้ยงคารินตัวนี้ไปที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมกดไปที่ ห้าสิบห้า แล้วผมกดบันทึกมาบก็ให้ จำไว้นะผมตั้งค่าไว้ที่ ห้าสิบห้า ผมจะออกไปแล้วเข้าในโหมด arena ครับผมนี่ ในโหมด arena เข้ามาในเตรียมสงครามทั่วไป แล้วเข้าไปที่จัดทีม ทีมที่ผมจัดตอนนี้คือทีมที่บันทึกนะครับผม ผมเข้าไปจัดทีมตรงนี้นะ กดเข้าไปที่คำว่าจัดทีมครับผม ตอนนี้ผมจะใส่สัตว์เลี้ยงเป็นจูจูอยู่นะ ผมจะขอเข้าไปที่โหมดปรับแต่งครับผม แล้วผมจะเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงจากจูจูเป็นคาริน ซึ่งคารินนั้นผมตั้งค่าการออกสกิลไว้ตอนที่เลือดต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาครับผม ผมกดตกลงไปนะ มาบ เราจะลองเข้าไปดูตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงนะ ตรงนี้ครับผมนะคือโหมดบันทึกทีมนั่นเอง มาบก็ให้เห็นได้ชัดว่าการตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงอ่ะจะไม่ลิงก์เข้ามาในโหมดบันทึกทีมตรงนี้ครับผม จากที่ผมตั้งค่าไว้ ห้าสิบห้า เพิ่มมาเป็น เจ็ดสิบ เฉยซะงั้น มันก็ทำให้ผมรู้สึกอีหยังวะอยู่ไม่ใช่น้อยครับผม แต่จะเป็นแค่การจัดทีมในแบบทีมที่บันทึกไว้เท่านั้นนะ ถ้าเป็นในการจัดทีมแบบใหม่ สัตว์เลี้ยงก็ยังคงถูกบันทึกและลิงก์มาใช้ร่วมกันได้ครับผมมากดยกเลิกแล้วออกไปดูกัน ในทีมใหม่ แล้วผมก็จะกดเข้าไปที่จัดทีมนะแล้วก็เลือกเป็นสัตว์เลี้ยงครับผม แล้วก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นคาริน แล้วเราจะกดเข้าไปที่ตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงกันครับผม มาบก็ให้จังหวะนี้ ก็ยังอุตส่าห์โหลดกันอีกนะครับ สังเกตได้ว่าสกิลของสัตว์เลี้ยงตรงนี้นั้นก็จะลิงก์มาจากที่ผมตั้งค่าไว้นั่นคือเลือดลดต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะหิวเลือดครับผม ก็ดูกันเอา ก็ระวังกันไว้หน่อยนะครับสำหรับใครที่ตั้งค่าทีมในแบบบันทึก ทุกครั้งที่คุณตั้งค่าสัตว์เลี้ยงใหม่ คุณก็ต้องไปปรับสกิลของสัตว์เลี้ยงด้วย ไม่งั้นคุณก็จะอีหยังวะเหมือนกันกับผมนี่แหละ และนี่คือทั้งหมดที่ผมรู้เกี่ยวกับการตั้งค่าสกิลของสัตว์เลี้ยงแล้วล่ะครับผมเอาเป็นว่าผมก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้จะดีกว่า เพราะผมก็พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะเจ็บคอเอา และผมก็รู้สึกว่าวิดีโอนี้มันจะไม่ได้สั้นเหมือนที่ผมคิดเอาไว้นะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็ขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาจะนำพาไปกันแล้วกันครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นั้นผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกหนึ่งครั้ง ไปก่อนละครับผม บ๊ายบาย